มันหายตัวเก่งจังวะ
ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมตอนนี้ YouTube ของเราได้ทำการเปิดรับ donate จากผู้ชมแล้วนะครับผมสำหรับใครที่อยาก donate เป็นค่าขนมเป็นกำลังใจสามารถ donate ได้ผ่านทางเบอร์นี้เลยนะครับผม donate ขั้นต่ำ1 บาทนะครับผมก็ สำหรับใครที่ใจดีอยากจะ donate ให้เป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปหรือค่าขนมต่างๆก็สามารถ donate ได้ผ่านทางเบอร์นี้เลยนะครับขอบคุณครับงั้นก็ไปรับชมคลิปกันเลย
คนนี้เจ้าว่าเก่ากับผม RiKuGZ กับเกม Terraria กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราอยู่กันกับซีรีส์ New Player Survive นะครับผมกับ การสู้บอสกันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่หายไปนานวันนี้ก็จะมาสู้กับ Empress of Light กันนะครับผมนะว่าจะรอดหรือจะร่วง เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับเพราะว่าบอสตัวนี้ตียากนะครับก็ปล่อยเลยคนนี้คนแบ็กรอตีให้หน่อยดิ พร้อมนะ ปึ๊บ โอเคฮะตัว target เฮ้ยลืมกินยาปั๊บ <laughs> โอ้โห
อย่างเงี้ยแหละ
เปิดมาก็ลืมกินยาปั๊บเลย
โอ้ย
skill นี้ตีได้ skill นี้ตีฟรีได้
เฮ้ยเราปลาไม่กล้า
โอ้โห ไม่ได้สู้กับนางนานนะลืม object ที่นางใช้งานไปแล้ว
ไปเลยปลา ไปเลยไปเลยไปเลย
โอ้ โห
ไปเลยไปเลย
โอ้แหลกเลยนะฮะ target นางเยอะมาก
ไปเลย
โอ้ โห
เจ็บ
หล่อดีหล่อดีนะไอ้ถ้าแสงอาทิตย์มันจะนิ่งกันตีฟรีได้ นี่อัพ defense มานี่เล่นสาย defense แบบเต็มที่เลย ไปฮิวเลือดก่อนก็ได้นะฮิวพยาบาลก่อนก็ได้นะ
เนิร์ดหาย
อ่ะเนื้อยังไม่ตายไม่ใช่เหรอ
โอ้ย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 รับแรง มึงจะแต่ตายมันทำไม
เคน
เนิร์ดตายแล้ว
<laughs> บินใส่แสงทำไมน่ะ
ไม่เคย
จะมาฮิวแต่เนิร์ดตายแล้วอ่ะ
อ้าว
เราวงคงเข้าใส่
โอ้โห ไปเรียกตรงเนิร์ดพอดีเนิร์ดมันเดินออกมาโดน skill ตอนเริ่มพอดีตาย
ยื้อ ยื้อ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  โอ้ เจ็บ
จะทำได้
ทำไว้เราเป็นแท้งไม่เป็นสายแท้ง ทำไมเราไม่ล็อก target
ก็ว่าอยู่ทำไมมันอันนี้ลืมขยายหน้าจอออก
ก็โดนฮิตบ่อยๆก็เจ็บหนักเหมือนกันนะ ไปล็อก target ตัวอะไรแทนแล้วเนี่ย เสียเวลาสู้กับมันนานก็ไม่ได้ มันจะมีท่าที่มันตีฟรีอยู่ มันมีท่าดวงอาทิตย์อะท่าที่มันทำตัวเป็นดวงอาทิตย์อะมันตีฟรีได้ไง เพราะมันจะไม่ขยับไปไหน
ขอเปลี่ยนอะไรนิดหน่อยก่อน เปลี่ยนพาหนะในการขี่กัน
อื้อหือ
โอ้ยโอ้ย แสงเต็มไปหมดเลย โอ้โหมาถึงก็โดนเต็มๆเลยดาว โอ้ยอะไรมันจะอะไรขนาดนั้น โอ้ยโอ้ยเชี่ย เกือบตาย
โอ้แหลกกดล็อก target ไม่ได้ไปล็อกซอมบี้แทน ซอมบี้อยู่ใต้ตีน อยู่ใต้เท้า
ระเบิดจริง ใครก็จะไม่ลงก็ได้
อ๋อ อื้อหืออื้อหือโอ้โห วินดักหน้า โอ้ย ไปล็อกตัวซอมบี้แทน โอ้ยแย่แล้ว ต้องเล็งเองวะเนี่ย นี่
ไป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 
ลูกตู้มันก็จบแล้ว
โอ้โหโอ้โห เดี๋ยวมันล็อกเป้าครั้งนี้วาง โอ้ยโอ้ยดาบ
<laughs> skill target ที่หลบยาก
ลบลบโอเค
ไม่มีเนื้อดาวนะจ้าไม่มีเนื้อ
มันแสง เลือดก็ยังยิงไม่ได้โอเค
ใกล้เช้าแล้ว
โอ้
ใกล้เช้าแล้ว
มันหายตัวเก่งจังวะ ล็อก target ไม่ได้เลย
โอ้โห ห่วยเลยตรงนี้ โอ้
โอเคมาแล้ว phase ต่อไป
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
โอ้โห โอเคอยู่นิ่งแล้ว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  โอ้แต่เก็บมากเลยโดนท่ามันโดนท่าที่มันอยู่นิ่งๆ
สู้ยากว่ะ
โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหไอ้ท่ามีดกระจายนี่อีกแล้ว โอเคยืนนิ่งแล้ว ทำได้เราต้องทำได้เราต้องทำได้เลือดมันเหลือไม่เยอะ เหลือไม่เยอะมากว้า โอ้โหยังแรงเลย
โอ้ยเกลียดไอ้ท่านี้โอ้โห
ระวังมีดระวังมีดบินระวังมีดบิน
โอ้ โอ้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 ยอะไร อะไรปะปะปังใครเนี่ยมีคนรอบ
ตอนนี้บินนิ่งแล้วตอนนี้บินนิ่งแล้วอ่ะมาไงเนี่ย
โอ้โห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 อาบ
ว้าตะกี้ได้อีกแล้วเด้อระวังด้วย
โอ้ยโอ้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 หลบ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  เกลียดเกลียดเลย
อือหือ
โอ้ยไอ้นี่ก็โอ้ย มึงเป็นอะไรกับกู
โอ้โห
โอ้ย จะเช้าแล้วพี่
ยากอยู่แล้วอ่ะตอนเนี้ย ต้องสู้ตั้งแต่หัวค่ำ เพิ่งตีสอง โอ้เหลือ3 ชั่วโมง ไม่ไหวแล้วมันต้องสม
กู
damage แล้วเนี่ย
ต้องพิมพ์ buff แล้วต้องพิมพ์ buff ให้ถูก buff แล้ว
โอ้โห
เลยเหรอเนี่ย หลบโอ้
อ๋อหล่นชน target ไอ้ตรงฟาร์มตัวเอง
โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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  อะไรมันจะอะไรอะไรขนาดนี้ ยังไม่ทันได้อะไรเลย
มาอีกแล้ว skill นี้ เวลา6 โมงเหรอเมื่อกี้คงไม่ใช่มั้ง
ถ้าตอนเช้านี่มันจะหายไปเลยเหรอพี่
one hit kill เราทุกคนนั่นแหละที่อยู่แถวนี้
อ๋อ
ตอนเช้ามันจะไม่หายมันจะ one hit แทน อ๋อดวงอาทิตย์อีกแล้ว เข้าใกล้ไม่ได้ เก็บ
เกลียดไอ้ท่าดาบมันเนี่ยเลย แล้วก็ไอ้ลูกศรเล็กๆเนี่ยพิมพ์ตามกันนะ โอ้ยพี่ โอ้โห
phase สุดท้าย phase สุดท้าย phase เช้าไม่ใช่ phase สุดท้ายมันคือตอนเช้า
ปักเต็มที่
โอเค come back
แล้ว
อ่ะ
เอ้ามันหาย
เอาหายไปเลย เอาหายสองตัวเลย สามตัวเลย
อ๋อไม่ได้อยู่ใน hollow ไม่ได้อยู่ใน hollow ต้องอยู่ใน hollow
เดี๋ยวหายไปสามตัววีวีเลย
เรียกผิดไง
ไปดิ ไปก่อนแล้วอีกที
ฉากหายตัวโอเคฉากนี้ยิงฟรีได้แต่ว่าอย่าโดนแสงแหลมๆมันพอ ซัด
ไม่รู้เลยมันอยู่ไหนผมวี
ซัด โอ้โห skill นี้โอเคหลบได้อยู่แต่ skill นี้ลำบากชีวิตกูอีกเลย <laughs> เอ้ยมันติดตาม
โอ้ยไปทั่วเลยอ่ะเนี่ย
อันนี้อันตรายระวังหลบให้ดีอันนี้
โอ้ย แต่ไม่ได้กูจะโจมตีก็ไม่ได้ต้องหลบก่อนอีก
target ที่มันเยอะ
หลบก็ต้องหลบ เอา ไม่ได้ถึง
โอเคเป็นดวงอาทิตย์อะ
ให้กูได้ล็อกโอ้ยโอ้ย
ใช้ skill
จะวับอะไรเยอะแยะเนี่ยให้กูได้ล็อกเถอะ
โอเคเก็บว่ะ <laughs> ผมรู้สึกว่าผมเก็บมากเลย
โอ้ยผมก็เจ็บแต่เพราะไอ้ skill เนี่ย
ดาบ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  ถ้าใครอยู่ตรงช่องกลางของ skill ที่มันเล็งไว้แล้วถ้าใครอยู่ตรงกลางไม่โดน damage พยายามอยู่ในช่องที่มันไม่ได้เล็งดาบไว้อะอันนั้นไม่โดน damage เอ้ยยังไม่อยากบินไปทางนู้น <laughs> บินไปก็มีคนอยู่
ไอ้ ตัวดาบมันไม่เท่าไหร่แต่มันไอ้
โอเค
skill
กลางละ
มันมี skill นึงอ่ะที่โคตรแบบเจ็บเลย
ไปไหนละโอเคผมพยายามดึงบอสไว้ให้พยายามดึงบอสไว้ให้ได้มากที่สุดที่ทำได้ พยายามรับ damage ให้มันนิ่งๆให้
เนี่ย
โอ้ย
ไอ้เมื่อกี้
คนนี้ โอ้โหฮิตดาบ
โอ๊ยดาบปาก โอ๊ย
คนนี้พยาบาลนะไปรีบพยาบาลเลย ผมจะพยายามรับ damage ที่รับได้ให้แล้วกันอ่ะ
โอ้โหมาเป็นดอกเลยเมื่อกี้
เดี๋ยวท่านี้ผมรับไม่ท่านี้ผมรับนานไม่ได้
ใครรอดมั้งอะ ผมร่วงแล้ว
ไม่เป็นไร ยังได้อยู่
มาเป็นกระตุกมันเลอะเทอะเลย ไม่ค่อยชอบท่านั้นที่สุดละมาเป็นกระตุกเลย
skill มัน lag อะเวลามันปล่อย skill บาง skill ออกมาโอเค phase 2
โอ้ยคัน
แต่ถ้า skill ฟรีบ่อยมันเร็วนะถ้า skill ฟรีบ่อยมันเร็วเร็วเร็วมาก
แต่ผมก็ยืนนะให้มันแต่ผมก็ยืนนานไม่ค่อยได้เพราะ phase 2มันแรงมากเลย
เพิ่งเก็บเลือดเมื่อกี้
พาไปไกลเนื้อหน่อยดิพาไปไกลเนื้อก่อนเขาอยู่เลย
ว้า
อยู่ไหนเนี่ยมันอยู่ไหนเนี่ย
ข้างบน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 
โอ้ยดาบโอ้โหดาบพันเล่ม
โอเค skill นี้ต้องหลบเพราะว่า skill นี้ผมรับตรงๆไม่ค่อยไหว
โอ้ ยโอ้ยผมรับไม่ได้
โอ้
โอ้ยจะไป
โห
โอ้โหดาบอีกแล้ว
ไม่ล่ะสัญญาอ่ะ โดนอะไรกันน่ะ
ไอ้ skill เมื่อกี้เยอะๆที่มันตามได้อะ
อยู่ก็อยู่ไกลแล้วนะ
โดนเลย เงียบเลย
โดนทุกอย่าง ผมโดนตั้งแต่พุ่งยัน skill อะโดนทุกอย่าง ถามโดนอะไรโดนทุกอย่าง จะตอบอะไร
เดี๋ยวจะ
เนี่ยไอ้ลูกนี้เยอะๆลูกตามได้เจ็บ
โอ้ โอ้ท่านี้โอ้โหโอ้โห ติดสมองโอเค โอเคติดสมอง
โอ้ย
เอาไอ้ดาบอีกแล้วเด้อ
โอ้ยโอ้ย
หยา
มาแล้วเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่มา
โอ้ยโอ้ย
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ย โอ้ยทำอะไรเยอะ เยอะเกิน ไม่มีเวลาว่างเลย
ไม่พักแล้วข้าเข้าเฟส2เมื่อไหร่
ไม่อย่างนี้เลยอ่ะ
ไปก็ต้องรีบบินหาเก็บเลือดก่อนไม่งั้นผมตายแน่ คุม target โอ้โห Vampire Knight แทบจะดูเลือดมันไม่ขึ้นแล้วเนี่ย โอ้ยปล่อย skill รัวกันไป
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
คาง
แล้วเกือบ
เกิดเลย
เอา
วุ่นวายจะตายแล้ว
ปล่อยเลือดหน่อยเออ
อ๋อ skill ยิง
เจ็บยาไปแล้ว
ฮะ
โอ้
ฮิตเดียวเลยเหรอ
นิดเดียวแหละโดนทุกอย่างเมื่อกี้โดนทุกอย่างโดนดาบโดนไอ้ดูรัวๆโดนไอ้ โดนอะไรไก่โดนไอ้ตอนนี้มันปล่อยแสงโดนทุกอย่างเลย
อุ้ย เดินเข้าหาดาบมันอีก อุ้ยอีกแสงลันทด
อยากช่วยยิงนะแต่ผมช่วยไม่ได้
อยู่ดีมันก็พุ่งใส่ผมอ่ะโดนทุกอย่าง
โอ้โห ทำไมมันชอบดักท่านี้เราจังเลย โอ้ยโอ้ยโอ้โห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 
โอ้โหไม่มีช่องว่างหลบเลยเว้ย
1 2 3 4 5 6
ตอนสะกิดก็ตายแล้วตอนนี้ โอ้ย
ตอนนี้ระวังดาบ
โอ้โห
<laughs> อือหือ ทำตัวจากกาเฟสุดท้าย
ใกล้ใกล้เฟส3แล้วไง
โอ้โหโอ้โหอีโอ้โหโอ้โหบินมาหาคุณแบ็คพอดีด้วยแล้วมันโดนคุณแบ็ครัวๆเลย โอ้ยไล่ skill เก่งเหลือเกินนะ
แล้วก็ถูกกับเจ๊ใส่กูอีกแล้ว
โอ้
อย่าง
ผมรอบอสให้ก็จริงนะแต่ผมไม่ได้รอ skill บอส
เออโดน skill ทุกอย่างตายเนี่ย
ไอ้เชี่ย ขึ้นไปทำไมเนี่ยชุบหลบซะเออนั่นแหละ
โอ้เก็บหยาดเกิดแล้ว
โอ้ยบอส
เพราะว่าหาอาวุธปืนประเภทปืนให้มันอยู่ไอ้เหี้ยดาบมันอยู่ปล่อยเลเซอร์ไม่ค่อยเป็น ปล่อยไม่ค่อยโดนบอสเท่าไหร่
ล็อกไม่อยู่ โอ้ย
ล็อกไอ้กดเล็งเองล็อกมันไม่ได้อยู่แล้วบอสมันเฟสนี้มันล็อก
ก็เรงกดเองนี่
เกิดมาก็รอด
คือท่านี้ยืนนิ่ง
ครับทุกการโดนกูอีกแล้วเออสวย
หมอคุยหน่อยเออ
เดี๋ยวบอสจะตายแล้วบอสจะตายแล้ว
จะช้าแล้วเหมือนกัน
เวลาเสียงก็ต้องแข่งกับเวลาเฮ้ยมันยืนนิ่งแล้วยืนนิ่งแล้วยืนนิ่งแล้ว อุ้ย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 
มีพวกคุณสองคนนะ พวกคุณต้องทำ damage กันเองนะไม่งั้นไม่ทันแน่ต้องรีบทำ damage กันเอง
มันอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างบน โอ้ยตาย โอ้ โอ้วุดบิดเลย
ศพตัวเองทั้งนั้น
โอ้ อุ้ยหัวใจเต้นอยู่ตะตุ่มเลยตีสามเฮ้ยถือว่าทำเวลาได้ดีอยู่ตีสามอยู่
เฮียลงศพกัน
อ้าวโห เรามองไม่เห็นเลยมืด <laughs> กลายเป็นเก็บหยาด หลุมศพ โอ
เก็บสร้อ้ย
ย โอ้ยมองไม่เห็นหลุมศพแฮะ บางอันก็หลุมศพมันมืด โอเค
เปลี่ยนละกลับไปโอมเดิมละ
ได้กี่ถุงกันนะ
ได้มาสอง
ไอ้ขอถุงหนึ่งเพราะยังไม่ได้ คุณไปได้แล้วใช่ไหมเห็นเปิดอยู่
โอ้ย
ได้แล้ว
เดือธนูมันมาเหรอ ขอทึ่งหน่อยจ้า อ๋อ นี่ไงเจอละ
เนี่ยมี
ยี่ ตีต้าไหม ธนูอีกแก โอ้โห ยิงมันเนาะ ได้แค่เทมปีกมันนะโซล่าอันนี้ ไอปีกของมันเอาไว้บิน บินได้ไม่จำกัดสำหรับคนที่ใช้ปีกบิน
ผมไม่ใช่ปีกอะดิอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ฮะ
เนี่ย
นั่นแหละ มันเอาไว้ใส่สำหรับปีกอันที่ทำให้ปีกบินได้ไม่จำกัด
อ๋อผมไม่ได้ใส่ปีกอะ
ไม่ใช่คนนี้ลองเอาใส่ตัวแล้วเอาปีกมาใส่แล้วก็บินดูดิ
ไม่เอาผมไม่ได้ใส่ปีก
สรุปคือไม่ได้ของอย่างอื่นนอกจากธนูแล้วใช่ไหมเนี่ย
ได้แส้มาอันนึง
เอ้ยอย่างน้อยคนนี้ก็ได้สายของตัวเองมาแล้ว เหลือแค่เราสองคนกันแบบ
เนี่ย
เอ๊ะ แต่ตัวนี้มันมีสาย damage ด้วยเหรอวะ
ถุงอะไร
ไม่มี
อีก10ตัว <laughs> โอ้โหอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวผมมา
ยา
เอารูปปั้น
ปล่อยเดียว
เลือด drop เหรอ
ปล่อยเดียวสิบตัว ปล่อยเดียวเลย10 ตัว
ปล่อยได้ที่ไหนกันล่ะ โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะสำหรับการสู้ Empress of Light นะครับ <laughs> คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้กันนะครับ ผมถือว่า ผ่านมาได้แบบ วุดวิดมากนะครับกับการสู้ Empress of Light ครั้งนี้นะครับ ถึงแม้ตาแรกเราจะพลาดไปหน่อยแต่ตานี้เราไม่พลาดเพราะว่า เราเหลือเวลาตั้งเยอะนะในการเรียกแล้วเราก็ save กันนิดนึงนะครับผมโอเค
กินยา
ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็
ถ้าไม่กินยาลำบากกว่าที่
สวัสดีครับบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบาย